มาเด้อจ้ากินบักยม เพียหอยดองไว้ ว้าย กินเมื่อนี้แลนเข้าปลามาซิมเบิง บรรยายรสชาติเด้อ จับกำลังดี ว่า เอาเผ็ดๆเนี่ยเด้อ ใส่บักพริกกัน ข้อยว่าบ่ต้องใส่เกลือบ่ต้องใส่หยังก็โอเคแล้วดีว่า ดองเรากินเลย กินจั่งซี้ล่ะ อุ้ย หล่นหล่น ต้มได้โตค่ะ มันจะ เปรี้ยวกำลังดีจ้ะ แบบว่าเปรี้ยวกำลังแซ่บๆ เบิ่งเบิ่งเบิ่งใกล้ๆ ใกล้ๆ ใกล้ๆ แซ่บ แซ่บแบบส้มๆ แซ่บสไตล์บักยมล่ะ อร่อยมาก เปรี้ยวได้ใจเลย ทักทายบายบายมาเด้อ กินบัก